น้องก็ทำงานเพิ่งเสร็จกันเนาะดูแลแม่ซักผ้าซักผ่อนให้แม่แล้วก็ แต่งเห็ด นะครับเก็บเห็ดแต่งหน้าเห็ดเนาะรดน้ำอะไรเพิ่งเสร็จกันนะครับ สวัสดีคร
สายัแล้วสายแล้ว
บนะครับผม คุณตั้มนะครับผมคุณตุ๊กนะครับผมคุณตุ๊ก
กินสองน้ำพริกเลย กินสองน้ำพริกเลยมาคุณ
โปรตุเก สเนี่ยท่านจรัญเขาจะเอาฮาอย่างเดียวเลยบอกคุณตั้มนะครับท่านจรัญเขาจะเอาฮาอย่างเดียวเลยคุณตั้ม
คำ คุณ ธิรุตคำอิงมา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 กินข้าว
คุณตั๊กนะครับผม คุณตั๊กจังนะครับผม ท่านจรัญแล้วก็ฮาอย่างเดียวนะครับผม พี่ต๊อกโปรตุเกสนะครับผมจากบ่าวกี้ครับฝากบ่าวกี้ฝากน้องตั๊กด้วยนะครับผมน้องตั๊กจังบ่าวกี้เนาะช่องใหม่เนาะนะครับผมที่ ยอด sub นะครับผมยอด sub ยังน้อยอยู่นะครับก็ฝากแม่ๆด้วยแม่ๆบอกว่า
ยอดมารุม
ก็ไปบ้านคุณอ้ำซี่ตอนเย็นแม่ๆหลายท่านเลยจะเติมขนมให้นะครับผมท่านใดที่ยังวิ่งหลังคาบ้านอยู่เนาะนะครับผมก็ไปได้เลยนะครับผมหรือไม่วิ่งหลังคาบ้านก็ไปหากันได้หมดเนาะนะครับบ้านใหญ่หลายๆบ้านเนาะบ้านท่านจรัญนี่มีทั้งเสียงฮานะครับผมมีทั้งขนมแจกนะครับผมบ้านท่านจรัญเนาะท่านจรัญใจบุญนะครับ ผมก็ว่ากันไปนะครับผมบ้านบ่าวกี้ก็ไปเจอคนหล่อนะครับผมมีคลิปนะครับผม ได้ลงคลิปหรือยังบ่าวกี้ได้ลงคลิปหรือยัง คลิปหาเห็ดมั่งคลิปทำอันนั้นนะกินด้วยพี่มาบ่าวกี้กำลังเนี่ยมีแต่นัวๆเลยบ่าวกี้เอ้ย ผักดองเนาะใช้มือเนาะกินแบบบ้านๆเราเนาะ ใช้มือหยุมมาเนี่ย โอ้ย นะครับ แซ่บๆเลยนะครับ มาเด้อพี่ๆทุกท่านมาคุณแม่นะครับผมคุณแม่ละไมเนาะนะครับผมคุณแม่ละไมบอกว่า FC บ่าวตุ้ยนี่ชื่อแต่ละชื่อนี่โอ้โห อันนี้ก็น้ำพริกสาวเหรอ น้ำพริกสาวเหรอหรือว่า ใช่ไหม
น้ำพริกแก่
น้ำพริกแก่ใช่ไหมไม่ใช่น้ำพริกสาว <laughs> อันหนึ่งน้ำพริกปลาทูอันหนึ่งน้ำพริกหนุ่มนะครับ <laughs> มา ท่านจรัญเอ้ยนะครับผมมางวดหน้าก็จะตั้งใจทำกับข้าวให้กินเด้อนะครับมางวดหน้าจะไม่ได้มานั่งเฝ้าหน้าจอคอมกันเนาะ
กินหมูกระทะ
ดอกกระเจียวหอมๆนะครับ คิดถึงนะเพื่อนๆ ท่านจรัญเด้อมางวดหน้ายังไง ผมไม่พลาดหรอก จะเตรียมไว้ท่าน อันนี้ขนาดเก็บเห็ดไว้ก็ยังไม่ได้ทำให้ท่านเลยขนาดเก็บเห็ดโคนไว้นะ คนนั่งทำกับข้าวก็นั่งอยู่แต่หน้าคอมเนาะ แต่ว่าท่านมายามไหนก็อบอุ่นตลอดเนาะท่านจรัญ ขอบคุณสติกเกอร์ครับ บางบ้านน้องลินเขาเรียกอะไรนะ
ผักมุ้งเหรอ
บักงูเยี่ยวนะครับ บ้านผมเรียกสาลีนะครับ ผม บ้านเพื่อนๆเรียกอะไรกันเนาะบ้านพี่ๆเรียกอะไรกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> กับข้าวน่ากินนะคะ อีกแล้ววันนี้นะคะ
ใช่
อือใช่ค่ะน้องตะจัน
เมนูนะทั้งพริกปลาทูทั้งอันเนี้ยครับเป็นพื้นบ้านเราที่มากินสองคำก็กินน้ำพริกสองอย่างนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆที่พื้นบ้านเราที่ปลอดสารครับ ค่ะแต่เห็ดนะครับ ไม่ได้เอาเห็ดมาต้มเนาะไม่ได้เอาเห็ดมาต้มลวกจิ้มเนาะเพราะว่าวันนี้จะเอาเห็ดไปส่งเขาตอนก่อนเที่ยงเนี่ยครับ
หมูทอดสมุนไพร
อันนี้คือแนวแก้มเผ็ดครับ
อ่ะน้ำมัน
พอเวลาเผ็ดแล้วเราก็จะกินหมูแก้มหน่อยนึงก็คือเป็นสมุนไพรเนาะเป็นกระเทียม ใบมะกรูด อะไรอีกเธอห
หัวหัอม
วหอม นี่คือพอเวลาเรากินพริกเผ็ดๆเราก็จะกินแบบนี้ครับ ก็มีหมูแก้มไปคำนึงอย่างเงี้ย
ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
ขอบพระคุณทาง FC บ้านน้องลินด้วยนะครับ ผักพื้นบ้านเรานะครับ อันนี้ก็คือ สมุนไพรนะครับ ช่วยเรื่อง มะรุมเนาะช่วยเรื่องระบายนะครับ ผมอย่างดียอดเยี่ยมเลยนะครับ ยอดมะรุมเนาะ สุดยอดครับแซ่บๆนัวๆเลยครับ แล้วเราก็เอาสมุนไพรนะครับ สมุนไพรมาโรยทับกับผักอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ยมันจะกลมกล่อมนะครับ หอมสมุนไพรครับ น้องจะมีความสุขตลอดทั้งวัน นะคะคุณน้าปิติคุณครับ